ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel สาวอุดรคนโกค่ะ นี่แหละค่ะ ถั่วบาซิลเนาะ พี่นี่ปลูกไว้ตั้งแต่ ได้ห้าหกเดือนแล้วจ้ะ อัน แล้วก็สิบ่ได้ตัดหญ้าอีกอีกต่อไปเนาะ พี่นี่เบื่อในการตัดหญ้าเพราะว่ามันต้องหลีกพวกเสาพวกน้ำอิหยังประมาณสิ บาดที่นี่ พี่นี่กำลังเติมน้ำเนาะที่ว่าน้ำบ่ถึงสปริงเกอร์ใหญ่บ่ถึง พี่นี่ก็ได้เติมน้ำค่ะ นี่เติมด้วยสปริงเกอร์แบบนี้ นี่ สปริงเกอร์แบบนี้ค่ะ พี่นี่มาเติมเนาะ นี่ บัดที่นี่ตะกี้รถมันเข้ามาเนาะรถปิกรถสิบล้อสิบล้อเข้ามา แล้วบัดที่นี่พี่นี่ก็เลยปลูกต้นไม้เป็นขอบสนามค่ะ พี่นี่ปลูกต้นไม้อยู่ขอบสนามเป็นกระถางค่ะ เพราะว่ากันให้รถอันสิบล้อบ่ต้องเข้ามาทิกมาแก่อ้อย ปีที่แล้วมีปัญหากันนะจ้ะ นี่ นี่แบบนี้ค่ะ จากจากถนนเข้าไปหาบ้านพี่นี่ห้าเมตรค่ะ ห้าเมตร แล้วมีคน นั่นล่ะจ้ะ ถั่วบาซิลมันจะเป็นสีแต่หนานี่บ่ใครมีดอกปานใด เขาสิมีดอกขึ้นมาเหลืองๆค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ล่ะ ตอนอันจักหน้อยพี่นี่ก็สิไปปลูก ให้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  เอฟ ซี เห็นเนาะ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ถนนตรงนี้คือถนนถนนขึ้นไปวัดค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้คือมืดแท้ นี่กระท่อมของพี่นี่หน้าบ้าน เข้าไปก็เป็นที่เก็บรถ แล้วก็พี่นี่ปลูกกันถั่วบาซิลมาหมู่บ้านนี่จ้ะ สนามหญ้าของพี่นี่เนาะ พี่นี่ปลูกด้วยมือของพี่นี่เอง แต่ว่าก็บ่เขียวปานใด เพราะว่ามันเป็นหน้าหน้าหนาว หน้าฝนนี่เขียวดีดีจ้ะ ตอนนี้นี่กระท่อมของพี่นี่เนาะ นี่กระท่อมของพี่นี่เบิ่งข้างๆ เบิ่งข้างๆสิเป็นจั่งซี้ แล้วก็พี่นี่ปลูกถั่วบาซิลค่ะพี่น้องคะเริ่มปลูกถั่วบาซิลนี่แหละเริ่มแล้วนี่ เหลืออีกมื้อนี้ก็แล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เสร็จ กระท่อมของพี่นีเนาะค่ะ ดู นี่สิเป็นจั่งซี้ค่ะ ปลูกด้วยมือของตัวเอง ประดับด้วยมือของตัวเองค่ะ มื้อนี้ก็แล้วค่ะ ปลูกตอนแรกสิเป็นจั่งซี้จ้ะ ผู้ใดอยากปลูกคุ้มดินกะ ก็ไปซื้อมาปลูกเด้อจ้า แต่ว่าต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด สามสี่เดือนแรกต้องเอาหญ้าให้เขาออกให้เกือบเบิดเด้อจ้ะ มันก็บ่เบิดคือเก่านั่นล่ะ อืม ฟ้าวปลูกฟ้าวแล้วตัวจะได้หดจะได้เกิดเนาะพี่น้อง มาปลูกซอยกันเด้อจ้า แต่ว่าพี่นี่ปลูกคนเดียวก็แล้วดอกหว่า พี่นี่บ่ซีเรียสปานนั้น หญ้าสนามของพี่นี่พี่นี่ปลูกเองเด้อจ้า ปลูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เสร็จเอง แล้วก็รดน้ำฉ่ำๆ รถปืดปาดปืดปาด ถ้าเขามาในบ้านที่นี่เดี๋ยวละวะเขามีเสียงรถดอกบานนี้ ตะกร้านี้ให้มันเสร็จวันนี้พอ ถั่วบาซิน <laughs> ปลูกให้มันสวยไม่ได้กินเด้อถั่วบาซินกินไม่ได้เด้อจ้า ถั่วบาซินปลูกเป็นดอกไม้ประดับค่ะ พี่นี่บ่ได้เอาหญ้าได้ที่แรกสิเกิดมาซ้ำใดหญ้าอยู่เขาเจ้าเขาเจ้าดินมาแต่ทงนาค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็สิใส่อั่น ก็สิเบิ่งว่ามันสิเกิดหญ้าอิหยังแหน่นะหญ้าเขาเจ้ามานำดินเนาะพี่น้อง ดินมันนั่น ดินดินนา เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆค่ะ จะทำให้แบบว่าเราไม่ต้องดูแลมากมายถ้าเรามีที่เยอะๆถ้าผู้ใดว่ามีที่เยอะก็บ่ต้องปลูก แต่ว่าที่นี่ที่เยอะแล้วมันดูแลยาก ก็เลยปลูกถั่วบาซิลช่วย ลด การทำงานลงมาเยอะ ค่ะ ผู้ใดมีที่หลายๆปลูกแต่ว่าเขาก็สามารถปลูกต้นไม้ใหญ่นำเด้ ที่นี่ก็ปลูกต้นไม้ใหญ่นำอยู่ ปลูกง่ายๆค่ะ แต่ว่าสิเกิดเกิดยากอยู่นะ หน้าหนาวสิเกิดยากจักหน่อยเราต้องรดน้ำแบบให้ถึงเด้อจ้ะ รดน้ำให้ถึงแล้วมันจะ มันจะชุ่มมันจะชื้นแล้วมันจะเกิดรากเร็ว มันปลูกง่ายค่ะ คล้ายๆกับปลูกกัน ผักบุ้งนั่นล่ะ ผักบุ้งเกิดง่ายส่ำใดอันนี้ก็เกิดง่ายส่ำนั่นล่ะ แต่ว่าตอนแรกแต่น้ำให้ถึงจักหน่อย เสียมน้อยนี่ประดิษฐ์เอง ประดิษฐ์เองเสียมน้อยๆนี่ ไปจ้างเพิ่นดอกบอกว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันก็เลยได้เพราะว่าอย่างที่ พี่เขยเป็นช่างเชื่อม มันก็เลยง่ายเราอยากได้อะไรก็สั่งเลย บ่ต้องยาก เสียมเหมาะมือเฮาก็ทำงานได้สบายค่ะ เนาะพี่น้องค่ะ <laughs> เนาะเนาะเนาะ พี่นี่ก็มีความอดทนสูงสูงเด้ อดทนสูงเราก็ได้ มีความสำเร็จที่ ที่น่าประทับใจ เฮาเฮ็ดรูเลยใส่แล้วเฮาก็เอาต้นอันนี้ลงเฮาก็ทุบลงค่ะ เอาใส่เทียละสองต้นก็ได้ เอาใส่เทียละต้นก็ได้ แล้วแต่คันคันมีอั่น ต้นถั่วบาซินพ่อหวาพี่น้องค่ะ เฮาก็ทุบลง บ่อยากบายดินเฮาก็เอาเสียมทุบลงค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เสร็จ มาอยู่เมืองไทยเฮาต้องอั่น อะดัปเต เฮาต้องอั่น ปรับ ปรับชีวิตใหม่ ที่ที่เราเคยอยู่สวิตเซอร์แลนด์ พี่นี่อยู่สวิตเซอร์แลนด์พี่พี่นี่บ่ใครอั่น เฮ็ดสวนปานใดเด้เพราะว่าอั่น เฮาเฮ็ดไปแล้ว ผัวก็บ่กินนำแหมจ้ะผัวพี่นี่บ่กินอั่นผักนำ พี่นี่ก็เลยมีความอ่า คล้ายๆกับว่าเสียความรู้สึกเสียบ่มีกำลังใจในการปลูกผักนั่นแหมจ้ะ อันนี้พี่นี่ก็เลยว่า เบิ่งท้อซั่นดอกผู้ข้าสิบ่จับดินอีกจักเที่ยว่าซั่นดอกเฮ็ดหยังก็บ่มีไผกินนำอะแหม นั่นล่ะพี่นี่ก็เลยบัดทีนี้มาอยู่เมืองไทยจับหลายกว่าเก่า <laughs> พี่น้องคะ นี่ล่ะมันบ่แน่นอนชีวิต <laughs> บ่ได้คิดว่าสิมาอยู่เมืองไทยเด้พี่น้องเอ้ย พี่นี่บ่ได้เคยคิด เพราะว่าหยังติลูกอยู่พุ่นผัวอยู่พุ่น ก็เลยว่า เจ้าของสิบ่ได้มาอยู่เมืองไทย สิใช้ชีวิตอยู่พุ่นสิตายอยู่พุ่นพุ่นเด้เพิ่นเว้าพี่น้องค่ะ จ้า พี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะคลิปละคำค่ะพี่น้อง ปลูกภาษาฝรั่งเศสว่า planter planter ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย